Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm.
ฮัลโหล
ว่าไง
ฮัลโหลลูกเวียนอยู่ไหนคะมาหามามีไหม
ไม่มีอะไรขายยาอยู่
ไอเอ็นต่อยอยู่โอเค
ขายยาขายยาขายยาอยู่ครับมีอะไรเปล่าอยู่ใครอะ
โอเคโอเค มันมี VG มาที่โรงพยาบาลไง
อ่ะเดี๋ยวจะไปหา
มาเฉยเลยมาเฉยเลยมันมาเฉยเลย
ใครคือใครอะ
ต้องมาดูเองมาเฉยเลยจะกระทืบอยู่เนี่ย
VK เหรอ
VG ไว้ก่อนอะไว้ก่อน
VG อ๋อไว้ก่อน เอาไว้ก่อนเอาอย่างแค่นี้ เนี่ย แม่ฟังครับผม ไปเถอะ มั่วมั่วมั่ว มั่ว
นี่
ใครอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทิ้งไว้นอกโรงพยาบาลนะเดี๋ยวทิ้งไว้ให้นอกโรงพยาบาล
ไม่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  เฮ้ยอย่าทำเป็น ผิดไปแล้ว เป็นขอโทษ เป็นขอโทษ
มันแทงเรารีบรีบนะกู เอาก่อนที
อ้า
แม่เข้ามาในเขตอะดิเข้าในเขตแทงก็ได้ดิ
เออ เออ
เอาไปอีกที จัดให้ที เอาไปอีกที ทักทายทักทายทักทาย ยินดีต้อนรับนะครับ โอ้โห 6,800
สูงด้วย
เอาเขาขึ้นมาเหรอวะเฮ้ยเอาเขาขึ้นแล้วคืนของเขาทักหน่อยดีวะ เรียกอะไรอ่ะเอาเรียกอะไร
เฮียก็อยากคืนมันไปสิ
เออวะคืนแล้วคืนก่อน คืนหน่อย
ไม่เห็นเราก็รวมเก่งเหมือนกันนะเนี่ย เขาบอกว่าเขาออก WG แล้ว
ไม่ได้ใช้เอาคืนไป
เดี๋ยวจะให้เฮียมาสัมภาษณ์เออว่ามันออกมาทำไมมันเป็นยังไงเฮียคืนยังเนี่ย
คืนแล้วตัวพันเขาจะขายปะวะ
อะไรนะ
อ่ะเขาจะเปิดอ่ะทุกเครื่องเขาไม่ก่อนเขาเข้าอีกดีวะ
เอาขึ้นก่อน
เสียตังค์ของกู พกอะไรขนาดนี้จะถามจริงเหอะ
เออมึงบ้าปะเนี่ยมึงพกตังค์ 6,000ในตัวเนี่ยนะ600กูยังคิดหนักเลย
ไม่เก็บตังค์วะ เป็นใครวะ คืนกัน
โอ้โห
คืนละเท่าเดิมครบแล้ว
ปั๊มถูกจุดซะด้วย ไม่เลิกลวงอีก ไหน
ออกจากไว้กากแล้วเหรอ
จำได้ว่ามีเงินอยู่ในกระเป๋า6,800
เหลือเท่าไหร่ตอนเนี้ย
เจ้าเพื่อน
เลยเหลือ6,000อ่ะ
800ค่ารักษา
อืม
โอเค
มึงพกอะไรขนาดนั้น
ออกจากไว้ก่อนแล้วเออไม่เก็บตังค์แล้วถามจริง
เอาตรงๆว่าเอามาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะทำไมถึงมีก็ไม่รู้
อ้าว เปิดกาชาหรือเปล่า
อ๋อ
ไอ้กล่องแดงๆอะขายไหมคุณไม่ได้ใช้หรอก
พี่เอาไปให้หมดเลยไม่ได้ใช้อะไรเลย
เลข73ครับ
อ้าว
กล่องแดงคือกล่องไม่ใช่กล่องกาชานะกล่องแดงคือกล่อง
โอ้ยไม่เอา
เออ
เพนชอบเสียเงินซ่อมรถอ่ะ
กล่องซ่อมอะนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มันเอาไว้ซ่อมรถไง
เฮียสัมภาษณ์ก่อนเดี๋ยวมาแป๊บนึง
ไม่สัมภาษณ์แล้วไปก็ยินดีต้อนรับครับเจอก็ทักทายกันได้เหมือนเดิมไปละ
เอาไง
ไม่ต้องต้อนรับแล้ว
แน่ใจนะ
อ่ะเอาต้อนรับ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 
แน่ใจครับ
โอเคครับ
ตัวไม่เอาตัวพัน ละ
เฮียใครอ่ะ
ครับ เออนี่อยู่นี่เร็วนี่ชื่อมิ้นท์อะน้องมิ้นเฮียกำลังจีบอยู่
สวัสดีหนู
สวัสดีแล้วนี่ชื่อหอยหอม
สวัสดีครับ
ไอ้ฟอหมอเนี่ย
เฮียจีบอยู่
ใช่ครับ
พี่ชายหอยหอมเป็นคนดี
อืมสูงเชียว
มาก
โอ้โห
โอ้โหน่าเชื่อถือ
คบไว้ไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ
อื มตอน
เลือกคนเนี้ยชีวิตดี ตลอดไป
อืมเหมือนตอนแรกก็ไม่ต้องคิดแต่ตอนนี้ต้องคิดแล้วล่ะ
มีข้าวกินไหมคะ
เสียงมันสู งสูงแปลกๆ
<laughs>
มีอิ่มมากครับ
ถ้าไม่มี มาเอากับเรา
นี่แต่ถ้าไม่มีมาเอากับพี่
ได้ น้องเอากับคุณหมอได้เลยใช่ไหม
มาเอากับพี่
อ้าว สรุปน้องต้องไปเอากับใคร
เอากับใคร นั่นไง
เอากับหอย
โอเคเอากับหอย
ใช่มาเอากับหอย
ใช่ เอา
ฝากดูแลพี่ชายหอยหอมด้วยนะ
ค่ะ
คนเนี้ย แบบว่าเป็นคนที่ดีแบบว่าแบบดีต่อ
เอ้ยกูเลย
ดี
ใจแต่ว่าเป็นภัยต่อจุดซ่อนเร้น
ไปถือเสี้ยนเหรอสรุป
เป็นใบต่อข้อศอก
ขอเป็นตัวให้เขาหน่อย73ทำไมเลือดเขาไม่เต็มวะเขาต้องนอนอีกรอบอะ เธอรู้ป่ะทำไมเขาไม่เต็ม
ทำไมอ่ะ
ไม่เธอรู้หรือเปล่าทำไมเขาถึงเลือดไม่เต็มตอนแรกเขาเต็มไม่เหรอ
จะรู้ไหมเนี่ย
อ๋อก็ขำเลยอะ
ก็ไม่รู้ไง
โอเค
เขานอนหน่อย
เฮียเมื่อไหร่เฮียแบบจะเออบ้างอะ
ไม่มีวัน
ถ้าเฮียเออเฮียต้องเป็นลูกหนูนะ ไหนเรียกมามีสิซ้อมเรียก
ไม่เอา ไม่เอา ไม่อยากคิดภาพ
มามีหอยหอม
มันคงหนาวน่าดูตอนโดนอุ้ม
สวัสดีค่ะพี่สาว
สวัสดีครับ
มันคงโดนโอ้ตอนโดนอุ้มมันคงหนาวอ่ะหนูหนาว
ชื่ออะไรคะ
ชื่อมินครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะ
เฮียมันคงรู้สึกว่าหนูหนาว
แล้วเราอ่ะ
ชื่อแพนโดล่าค่ะ
โอ้โห จำไม่ได้แน่นอน100%ขอโทษที
เอา
ไฮโดล่าไฮโดล่าไฮโดล่า
มันเรียกเกอร์เหรอ พี่เสร็จแล้ว
มันไม่ติดหูน่ะ
แม่มึงไอเด็กไม่มีที่ไปไอเด็กไร้บ้านเป็นไง
เนี่ย เห็น
ออกตัวให้เขาต้องมากมายสมน้ำหน้ากูบอกมึงเลยมึงหุบปากเมื่อวานเนี่ย
ว่าและเราต้องโดนด่าก่อน
เห็นคุณไฮโดล่าแล้วคิดถึงพี่คุมะ
เอ้านั่นลูกหอยหอม
น้องเป็น FC พี่คุมะ
FC ใครไม่
FC ด้วย
FC คุมะด้วยโอ้
เดี๋ยวนะ คือว่ามี
เนี่ย
โห
FC ด้วย
ชอบของแปลกซะด้วย
ใช่ เนี่ยลายเซ็นเขายังอยู่ที่หมีอยู่เลยเนี่ยคอวยเนี่ย
ขอยอ
อะไรนะ
ที่เขาเซ็นว่าคอวยน่ะ
ขอ
คิดวิเคราะห์แยกแยะไง
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
น้องจำคำเต็มไม่ได้แล้ว ต้องจำได้แต่คำย่อ
ไม่ใช่ คอวยอย่อมาจากคุมะยะ
คุมายะโอ้
ทำไม
ยะ
ย
ยะ
คุมะยะ
คุมายะ
เขาเป็นหมีเกาหลีอ่ะ
โอ้โห
ใช่ใช่เวลาเขาเจ็บเขาไม่ร้องโอยเขาร้องเฮีย
ยะ
เดี๋ยวเราก็เสียงเฮีย
ยะ
ยังไม่ถูกต้องยังไม่ถูกต้อง
ใช่
ยังไม่ถูกอ่ะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงค่ะต้องเอาลิ้นแตะเพดานอีกนิดนึงแบบ
เนี่ย
เยอะ
เพดานมันสูงน่ะ
เมื่อแบบ
ลิ้นน้องสั้นนิดเดียวเอง
เนี่ยลองเรียกแบบเนี่ยเวลาสมมุติว่าแบบคนเกาหลีใช่ไหมจะเรียก
เรียก
เฮียอย่างเงี้ยออกไปอะ ออกไปอะ
ขอ
อ่ะลองต้องลอง
จบละ
ลุกแล้วยังเฮีย โอปป้า โอปป้า
คุณเธอแม่งโคตรสะเบยสะเบย
เอาไปสุดแล้วเฮ้
อะไรอะหัวไม่ม็อบ
ขอนอนหนะครับน้อง
หัวไม่ม็อบ
หัวไม่ม็อบ ของน้อง
อ้าวเรียบร้อย
เรียบร้อย
อ้าว
อย่าขึ้นอย่างนี้พี่ใจไม่ดีว่ะ
ชุดนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อ
อ่ะติดใจสังงั้น
อ๋อ
ฮะ
ฮะ
ฮะโทษครับโทษครับโทษพี่ขอโทษ
อีพี่โช
โทษครับน้องหอย
อันนี้ใครอ่ะ
อันนี้ณเดชน์ไง
อ๋อ
จะไปซื้อรถแล้วพี่
ขออนุญาตใส่บินทุกคนนะคะแล้วคนหนึ่งเราก่อนเดี๋ยวบิน
ครับ
อุ้ยเดี๋ยว
เข้า
จะไปซื้อรถแล้วเขาชนพอดีเขาเลยมาส่งโรงพยาบาล
ไหนณเดชน์
ตาโช
ที่เราดูดิตอนนี้ห้องเรา
ไม่น้องมันกระโดดมาไง่
ไม ตาโชต่อยกับหนูเป่า นี่นี่นี่
นี่ทำร้ายหนูไม่ลงเว้ย
นี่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 อย่างคือเนี้ยชื่อพี่โชกุนใช่ไหม
อ่ะฮะ
เวลาเรียกใช่ไหม
อ่าพูดดีๆนะนอน
เวลาเรียกต้องเรียกแบบว่า
นอน
โอปป้าโชยะโอปป้าโชยะ
อ่ะ
เออแผ่นไปให้พี่ทำเป็นคนเดียวดีกว่า
เห็นไหม
อ่ะ
ไม่
ช่างสิ
โอปป้ากรี๊ดนะเมื่อไหร่ลุกนอนจมเตียงนานมากเลยนะเราอ่ะ เอา เว้น
น่าจะหลับลึกอ่ะ
เว้น ไม่ต้องฝึกทำไมยังไงหอมก็ชนะหอมบอกเลยกิจกรรมนี้ไม่มีใครชนะผอหรอกนักนี่มือขับฮอในตำนาน
บอกเลยนะ
น้องแข่งด้วยได้ไหมอยากแข่งจัง
กินกิจกรรมอะไรอะน้อง
หนูจะขับบัมแม่งทุกลำเลย
กิจกรรมอะไรน้อง
วันอาทิตย์บ่าย 3มีกิจกรรมหมอแข่งขับฮอค่ะ
เจดเค
ใช่เราก็จับคู่กัน
น้องอยากแข่งด้วยจัง
แล้วพี่ไปนั่งได้ปะไปนั่งกับหนูได้ปะ
มาดูได้มาดูได้
ใช่หรอ
มานั่งมาดูได้แต่คือหนูบอกเลยนะ หนูขับไม่เป็น
เออจ้า
ระเบิดทุกลำ
เกิดอาการบาดเจ็บสาหัสสลบ
โอ้โห พูดอย่างเท่
คนเฮียบิลลี่ต่อย
ใช่ไงแต่เราจะชนะด้วยกันที่เราจะบัมแม่งบัมให้หมดเลย
แกล้ง อะไรนะเดี๋ยวเจอแรงเขียวละ
อ่ะถือว่าทำดี
อะไรนะ
มาแล้วฮัลโหล
โอเคครับ
เอา
คุณหมอคุณหมอ
ว่ายังไงครับว่ายังไง
มาแล้วมาแล้ว
มานี่มานี่มานี่
ไปแล้วครับ
เสียงขำโคตรดัง
พูดตรงนี้พูดตรงนี้พูดตรงนี้
เสียงขำโคตรดัง
ไหนไหนไหนพูดไหนพูดกับโอไปยะ เอาพูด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 เอาแบบเมื่อกี้แบบเมื่อกี้
ไม่เอา น้องน้องให้คุณหมอฟังคนเดียวได้ไหม
ไม่เอาไม่เอามันต้องแชร์ของมันต้องแชร์เร็ว เร็ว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 
มันจะดีเหรอหมอ
ดีดีดี เอาหนึ่งสองสาม
หอยอะ
ไม่ชัดเลย
เดช
ยังไม่ชัดเลย
ณเดชน์ ณเดชน์
ไม่ใช่
ครับผม
นายมิ้น
ณเดชน์พี่เหม่อแป๊บนึงเด้อ
โอเคชัดเลย
ผมหายดีแล้ว
ณเดชน์
นี่คืออะไรเฮียสกอต
ครับผมว่าไงครับ
พี่เหม่อแบบ
มี เฮียสกอต
นายมิ้น
รอแป๊บนึง
มี
เดี๋ยวผมรอหน้าโรงพยาบาลแล้วกันนะครับ
แฟนใหม่อีกแล้วเหรอ
ได้ครับได้ได้ได้
ฮะ
ขอชุดน้องคืนด้วยได้ไหม
ใช่ใช่ แล้วก็
แฟนเขาใกล้อ่ะ
เอาเรียกไปหนึ่ง
โอ๊ย
สอง
โอ้โห
เออ
เดี๋ยว
เตียง
แทง
ที
แทง
ความแค้น
สองทีก็
น้องเลยดี
ล้วน
พอแล้ว
กว่าแทง
ขึ้นเตียง
พอแล้วพอแล้วเฮีย
น้องเลยดีกว่า
ๆทำไมแค้นแค้นแค้นไรโทนี่มันแค้น
เอาขึ้นเตียงเอาขึ้นเตียงแล้วเอาขึ้นเตียงแล้ว
แทงน้องเลยดีกว่า
แค้นแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชจะ
เอาขึ้นเตียงแล้วอ่ะ
เอาให้เขาเอาอะไรแทงปล่อยเขาแทงให้เขาเอาอะไร
ทำไงทำไมจะร้ายกันอย่างนี้
เอาขึ้นเตียงขึ้นเตียงแล้ว
แทงน้องเลยดีกว่าถ้าจะทำอย่างนี้
พอรักไงถึงต่อย
ขึ้นได้ไหมนะ
โอ้
พูดไปดิ
เรียบร้อยออกตอมอเข้าใหม่ปะเนี่ย
พูดไปดิ
ไม่บักไม่บักมั้ง
หอยหอยหอยพี่หายแล้วหอย หำ
เจ้าของพี่
หอยหำพี่หาย
เอาเข้าใหม่ชัวร์เอาเข้าใหม่ไป
ใช่ครับใช่หอยหำพี่หาย
ฮะ
เอาเข้าใหม่ไปเขารอ
ขอเช็คก่อนว่าหายจริงไหม
ครับ
ขอลองดมได้ไหมไม่อมหรอกขอ
โอเค
โอ้อะ
ดมอย่าง
รอสักครู่
จิ้มจิ้มดมดม
ครับเขารอเดี๋ยว
โอ้โห
พี่โดยไม่รู้จักตัดขนปิวติดจมูกหนู
เดี๋ยวก่อนพี่ใช้นกแก้วนะพี่ล้างทุกวัน
ผมหมายถึงผมหมายถึงผม
หมายถึงขน นั่นแหละ
ฮะ
ไม่นะพี่ใช้นกแก้วล้างทุกวันนะมัน
โอ้ นกแก้วด้วยยังไปใช้สบู่พ่ออีพี่โชยเว้ย
ขนพี่
แม่แค่สบู่ก้อนแล้วไม่กี่สิบบาทก็ไปซื้อเอาสบู่พ่อมาใช้แล้วมันเป็นคนยังไง
เอา ก็ยากพี่น้องคือเราก็ใช้กันอยู่ละ
อย่าจิ้มอย่าจิ้มไม่ได้หนูมีคนของใจหนูแล้วอย่ามาจิ้มหนูแบบนี้
พี่โชว์พี่โชว์
แม่งท้ออะว่าไงน้อง
พี่โชว์ครับไองานนี้มันต้องไปซื้ออุปกรณ์ป่ะครับ
ใช่ครับใช่แต่ไอ้ตรงแรงเขียวมีตรงข้ามอะ
แต่เจ๊กูไปไหนวะเนี่ย
พี่ด่ามึงอะ
ใคร
ในทวิต
ดูบัตรประชาชนไหม
ฮัลโหล
เจ๊อยู่ไหนเนี่ย
ในทวิต
อยู่ที่เดิมตลาด
เห็นละ
ที่ไหน
เขียวไง
โอเคอยู่กับใครอ่ะ
อยู่ยืนอยู่คนเดียวเนี่ย
โอเครอแป๊บนะครับเดี๋ยวไป
ครับ
เสียงเท้าจัด
เฮียขอตังค์หน่อยได้ไหมไม่ได้ทำงาน5 วันไม่เหลือตังค์ในบัญชีติดตัวเลย
เลขอะไร
ลูกหนูก็เยอะ
อุ้ยไม่มีตังค์แล้ววะ
หนึ่งชามเกา please
เหลือ80,000เองอะเอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
10,000
ขอบคุณค่ะ
10,000จ่ายค่าเสียเวลาที่ไปเมืองนู้นได้ไหม ขอย้อนจ่ายอีก50,000ก็ได้ขอย้อนกลับไปไม่ไปฟาร์มเลยได้ไหม แหมเหงย
น้องขอโทษได้ไหม
เหี้ย
น้องอยากให้ทุกคนไปสนุก
แม่ง ผ้าปิดปากสีฟ้ากูสีฟ้าทั้งตัว
น้องขอแบบอยากให้ทุกคนไปสนุกไม่คิดว่าจะออกมาเป็นแบบนี้
คิดมาก
เนี่ยต้องถามอีเนี่ยทำไมมึงไม่ลงรถ
อะไรใครไม่ลงถามคุณไม่ลงดิไป
แล้วออกแคนทำไมออกแก๊งทำไม
ก็ดูดิ แต่ละคน แม่ง พูดอะไรไปก็โดนด่า
เออเฮียมันมีช็อตพีคอันนึงที่หนูจี้ถามมันว่ามึงหายไปไหนกันตอนที่พวกพี่ต้ามันพวกเกียร่ามันใช่ไหม
อืม
มีผู้หญิงคนนึง ให้ไปเก็บแบตเตอรี่ พากันไปเก็บแบตเตอรี่ทั้งที่เราล่าอยู่
หนูบอกเขาแล้วแล้วหนูบอกเขาแล้วหนูไม่ผิด
ใช่เหรอ
เก็บแบตเตอรี่ทั้งที่ของเราอ่ะ เราแม่งควรจะเป็นคนที่ไม่พร้อมแต่เราเสือกมีพร้อมกว่าโคตรงงเลย
ช่างมันเถอะพูดแล้วเสียลมณ์ไปดีกว่าเมียโทรมานะ
โอเค
เฮ้ยมีอะไรข้อความทวิตมา
ค่ะ
เผื่อขายยาอยู่
ได้ โอเคเก็บโทรศัพท์ชิมิ
ช่วยไป
อย่าลืมนะน้องมิ้น
ไม่ได้เก็บโทรศัพท์แต่คาสายอยู่
ครับ
น้องโอ้โหอยู่ข้างๆยังคาสาย
ก็มันขับรถเร็วมันไม่ได้ยินอยากได้ยินเสียงตลอดเวลาไง
หู นี่เราเป็นวัยรุ่นเพิ่งแตกหน่อเหรอ ฮะขนาดนี้เดี๋ยวนี้ติดคาสายด้วย
นิดหน่อย
น้องมิ้น
ครับ
เบอร์พี่37150ในช่วยอะไรโทรมาได้ค่ะ37150
อืม
โอเครู้แล้วว่าเพิ่งตื่น
ผมอะ ไม่ตอนแบบว่าบินจากต่างดาวมามันไม่มีแปรงสีฟันให้กลางทางไงแค่นี้นะ
อืม <laughs>
ไม่พกน้ำยาบ้วนปากบอกก็บอกแล้วให้พกน้ำยาบ้วนปากทั้งคู่
ว่าพี่หอยแหละ
มา
<laughs>
ไม่เฮียแบบ เมื่อคืนหนูไปนอนบ้านแฟนมาไงแล้วแบบว่าคือบ้านมันเป็น homeless อะมันไม่มีที่ให้หนูแปรงฟัน
อืมก็เข้าใจ
มีแฟนแต่เมื่อไหร่
เออคนคุยไม่ใช่ยังไม่ใช่แฟนพูด
เอาแล้ว
อ่ะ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 
ผิด
ไว้เจอกันมีอะไรโทรมา
โอเค
โอเคป่ะ
จุ๊บจุ๊บ
จุบจุบจ้า
จุ๊บจุ๊บ
เหนื่อยไหม ง่วงหรือเปล่า
ไม่มีเอา ล่าสุด
เข้ามาครับเดี๋ยว ใครไปนอนก็หลับฝันดีนะครับ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์เนอะ
นี่เพื่อน
ฮะ
ยืมโคเมดสักแป๊บนึงได้ปะ
เราในว่าสองจุดเราเดียวเพื่อนเราเดียวเลย
โอเคได้ได้ได้
ลองชน
ไอ้ณเดชน์รอแป๊บนึงเดี๋ยวโทนี่มา
โทรมาเขาหน่อยครับ
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like.
โอเคได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
มาคิดถึงจัง คิดถึงตลอดเวลาเลย
คิดถึงสุด
คิดถึงที่สุด
ๆคิดถึงมากกว่า
เขาคิดถึงมากกว่า
เขาคิดถึงมากกว่า
เขามากกว่า
เขามากกว่า
เขา
เขา
เขา มั่ว
แก้มเปื่อยหมดแล้วมั่ง
ยอมเปื่อยได้
ฮะ
ยอมเปื่อยได้
ขนาดนั้น
ใช่ ถ้าเป็นเธอไงยอมเปื่อยได้เลย
โอ้โห
ขนาดนั้นเลย โอ้ย โดนชนผมขอซ่อมตรงนี้เลยนะครับ
ไปแล้วคุณตำรวจเอ้ยไม่ใช่ ไปนะคุณ
เอ่อ
ซ่อมซ่อมกล่อง
เมื่อกี้ผมโดนชนนะอันนี้ผมไม่นับนะ
ซ่อมกล่องซ่อมกล่อง
ฮัลโหลได้ไหมครับ ฮัลโหล
ครับ
เมื่อกี้ผมโดนชนนะอันนี้ก็ไม่นับนะกล่องแรกไม่นับกล่องแรกนะ
อ๋อ
อยู่ดีคุณชนผมเลยอะถูกไหมเมื่อกี้
มันเลนเราอะคุณ
อ่ะแต่มันก็เมื่อกี้ชนผมไง โอ้ย
หลงคันล่าสุด
อ่าน้ำจิ้มด้วยนะครับ
ล่าสุดจะไปขึ้นรถตำรวจใช่
อ่ะมันนั่นมัน เรียกว่าอะไรดีอะ มันขึ้นรถช้านะอันนั้น
อือฮึ เอ้า จักรยาน
รู้แล้ว
คันนี้มันขึ้นรถยากอะอะไรไม่รู้อะ ต้องเดินขึ้นเฉย
ต้องถอดประตูแล้วมั้ง
ๆอืม
<laughs>
จุดสิบใครขายไปวะ จุดสิบใครเป็นคนขายวะ
ไม่รู้ครับ
เวลาตอนไหนวะ ฮัลโหลเฮียรู้ว่าจุดสิบใครขายอะ
ไม่รู้เหมือนกันอะโทนี่จะถามให้
เออเฮียไม่ตอนไหนวะ